สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็อีกเช่นเคยครับ ผมพาเพื่อนๆมาชม ถ่ายทอดสดนะครับถ่ายสดรถหกล้อชั้นเดียวนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับเป็นหกล้อชั้นเดียวนะครับ พร้อมที่จะส่งแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาแนวเรียบนะครับเราจะมา อย่างครั้งล่าสุดนะครับที่ถ้าเพื่อนๆเคยติดตามเพจผมอีกเพจนึงนะครับ เราส่งมอบรถซูเปอร์เอสนะครับที่แปลงมาจากเสาคู่ วันนี้ก็เช่นกันครับ คันนี้ก็แปลงมาจากเสาคู่อีกเหมือนกันนะครับดังนั้นรถเรา ถ้าเก่าแล้วล้าสมัยแล้วนะครับเชยแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถเอามาให้ผม modify ได้นะครับ อย่างคันนี้ก็ modify ไปนะครับทั้งคันนะครับ เดิมๆเป็นทรงเสาคู่เชิดชัยนะครับ ผมก็ เมื่อสามวันที่แล้วคันสีส้มนะครับ แล้วเราก็ให้ดูนะครับว่าเราเปลี่ยนแปลงมันหน้าตามันจนจำแทบไม่ได้ คันนี้ก็อีกเช่นกันนะครับมาจากเสาคู่เหมือนเดิมครับ สำหรับเพื่อนๆที่ ไม่อยากจะลงทุนเยอะนะครับ ลงทุนเท่าที่จำเป็นนะครับเพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยจะดีนะครับ ดังนั้นการที่นำรถเก่ามา modify ใหม่นะทำให้เป็นรุ่นใหม่ ผมว่าเป็นทางเลือกที่ดีอยู่นะครับเพราะว่าราคามันจะ ถูกลงกว่า จะถูกลงกว่าครึ่งหนึ่งอะครับ ก็คือแต่รถเราก็สามารถเหมือนรถใหม่ได้นะครับเพราะว่าผมแปลง ก็ไม่ต่างจากต่อใหม่นะครับ อันนี้เพื่อนๆดูด้านท้ายนะครับด้านท้ายก็ เหมือนรถต่อใหม่ทุกประการนะครับ ครับโลโก้นี้นะครับ ทุกคนมั่นใจคุณภาพได้เลยนะครับถ้าผ่านมาถึงมือผมเมื่อไหร่รับรองได้เลยครับ ผมทำเต็มที่ทุกคันนะครับแล้วก็ ควบคุมควบคุมการผลิตด้วยตัวผมเองเลยนะครับ ครับคันนี้ ลูกค้ามีโจทย์ว่า ต้องการรถเรียบๆนะครับเรียบที่สุดนะครับ ทั้งนอกทั้งในไม่เอาสีสันเลยนะครับก็เลย ลูกค้าก็เลือกจาก รถที่ผมเคยทำมาแล้วนะครับ ก็ได้เป็นทรงนี้มานะครับลูกค้าชักเอาเชสซีมาเองนะครับเป็นพื้นฐาน ของรถฮีโน่นะครับ เครื่องคันนี้ น่าจะเป็น Isuzu นะครับ Isuzu หก ดับเบิลยู เอฟ เรียบหรูมีสไตล์ขอบคุณมากครับคุณหนูวิ่งวิ่งนะครับ วันนี้จะไลฟ์สั้นๆนะครับเพราะว่ารถคันรถรุ่นนี้เพื่อนๆก็น่าจะเคยเห็นแล้วนะครับ ผมทำให้บริษัทลุงจรินเกือบสิบคันนะครับ ก็เป็นที่โดนใจของลูกค้า ว่าไปวิ่งแล้วก็สามารถไปวิ่งรับตลาดตัวทัวร์ทัวร์จีนได้นะครับ นะครับ นี่นะครับอ่า ภายในไม่มีอะไรเลยครับภายในภายในก็เป็นการหุ้มผ้าสำเร็จธรรมดานะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูนะ ก็บันไดก็ผมก็ใส่ไฟให้นะครับ บันไดมีไฟติดเปิดไฟบันไดติดเปิดไฟทุกดวงเลยครับ อ่านะครับก็ใช้ ผมเน้นใช้สีขาวนะครับเพราะว่า จะได้เป็นประโยชน์กับ ต่อคนขึ้นด้วยนะครับ อ่า แล้วก็มีหม้อแปลงครับหนึ่งลูกแล้วก็ซาววันนี้ก็เป็นซาวแปะนะครับก็ทำให้เป็นบางส่วนนะครับ พอรถเพชรชัยมาไม่มีไม่มีอะไรเลยนะครับ ซุ้มคนขับผมก็ใส่ไฟดวงเดียวแล้วก็มีซาวเครื่องเสียงตรงนี้ให้นะครับ ซึ่งไปนิดหน่อยนะครับ เป็นของแถมไป นี่ครับซาวทำเองครับผม ราคาเลยค่อนข้างจะถูกบางครั้งผมก็แถมให้ โดยโดยนั่นเลยครับเพราะว่าเราทำเองไม่ได้จ้างมานะครับ ถ้าจ้างราคาค่อนข้างสูงครับซาวหกถึงเจ็ดหมื่นนะครับ แต่รถที่มาทำที่ผมส่วนใหญ่ผมก็ทำให้ถูกๆบางทีก็ หายไปมากกว่า สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ครับสาวงานเนียนครับผมงานงานจะเนียนนะครับเพราะว่าผมควบคุมการผลิตเอง นะฮะ รถคันนี้ก็จะมีกล้องถอยหลังนะครับนี่ก็คือกล้องถอยหลัง ส่วนนั้นเป็นกล้องถอยหลังปิดตัวนั้นก็เป็นอ่าปิดตัวนั้นเป็นอาจจะเป็นธรรมดาอ่า เราดึงปุ่มมาหรือเราเข้าอ่านะครับ จะกลายเป็นกล้องถอยหลังนะครับ แล้วถ้าเราปิดก็กลายเป็น เล่นซีดีปกติหรือเราเข้าเกียร์ถอยหลังก็จะเปลี่ยนเป็นกล้องให้นะครับนี่ก็ใส่เพื่อความสวยงาม power ใส่ให้สามตัวนะครับ เป็น power นะครับแล้วก็ขึ้นซาวไว้ให้นะครับ ก็ไม่ได้ให้น่าเกลียดนะครับภายในไม่มีอะไรเลยครับข้างหน้าผมทำซาวไว้ให้เล็กน้อยนะครับเพราะว่ากลัว เจ้าของรถจะไม่เอานะครับเพราะว่ากลัวมันจะ ออกเป็นแนวรถไทยมากเกินไปนะครับ ด้านในไม่มีอะไรเลยครับ เพดานนะครับด้านข้างเก้าอี้ลูกค้าไปใส่เองนะครับ ลูกค้าไปใส่เองผมไม่ได้รับทำเก้าอี้นะครับเพราะว่าทำแล้วก็ต้องส่งไปให้คนอื่นทำอยู่ดี ผมไม่เน้นกินค่าหัวนะครับก็มีเบอร์ร้านทำเก้าอี้โดยตรง แล้วก็สามารถติดต่อแล้วก็ไปใส่กันได้เลยนะครับ ถ้าติดต่อผ่านอู่บางทีอู่ก็มีเปอร์เซ็นต์มีอะไรเงี้ยครับผมไม่รับดีกว่านะครับผมขอทำเฉพาะงานของผมเท่านั้น ภายในเรียบร้อยนะครับใช้เน้นเรียบร้อยนะครับ ในตู้ซับผมก็ตีเองนะครับ แล้วก็มาขึ้นซาวข้างหลังให้นะครับเป็นเสียงกลางเพราะว่าถ้ามีซับมาไม่มีเสียงกลางออกมามันมันจะ เสียงมันจะไม่ได้นะครับ อย่างอื่นก็เป็นปกติครับ exit door ครับ emergency door ครับก็ทำตัวปิดเปิดไว้ให้นะครับกันเด็กมาเล่นนะครับ แล้วก็ กันตกนะครับก็เน้นลายไม้นะครับไม่ เขาไม่เอาสแตนเลสนะครับแล้วก็ ใส่กันม่านสแตนเลสม่านนะครับเก้าอี้ ลูกค้าไปทำเองครับผมนะ ผมก็แปลงนะครับ ถามว่าราคาเท่าไหร่ ก็ ผมรับรองครับไม่แพงแต่ผมขออนุญาตดูรถนะครับ เพราะว่าบางคันผุเยอะมากแล้วผมทนไม่ได้ที่เห็นเรื่องผุผมก็ต้องเปลี่ยนบางคันก็ขาดทุนอะไรเงี้ยครับแล้วก็ขอดูในการว่าเออมันรถมันถูกขนาดไหนนะครับราคาเอ้ยทำไมราคารถมาเข้ามาสองคันไม่เท่ากันเลยมันมันไม่เท่ากันครับ ผมเรียนทุกท่านได้เลยนะครับบางคันผุเสาก็ไม่เหลือนะครับผมต้องเปลี่ยนทั้งเสานะต้องรื้อโครงรื้ออะไรราคาก็เลยไม่เท่ากัน นะครับรถทุกคันนะครับ กรมการขนส่งทางบกถามว่าแปลงได้ไหม คำตอบที่ชัดเจนเลยนะครับถ้าคุณเอาทรงอะไรก็ได้มาแปลงเป็นทรงเรียบแปลงได้ทุกทรงครับ อย่างอย่างเช่นเอ่อเอาใบไม้ มาแปลงเป็น สกายไลเนอร์ขนส่งให้นะครับ ขนส่งให้ แต่ถ้าไปแปลงทรงอื่นท่านต้องไปถามขนส่งก่อนนะครับ แต่ถ้าเอาทรงใบไม้เอาทรงยูโรอะไรก็ตามนะครับมาแปลงเป็นทรงประมาณนี้ครับแปลงได้เลย ขนส่งให้เลยครับ ก็ก็ถือว่ามองแล้วมันมันเรียบร้อยนะครับ ถามว่าแปลงเป็นทรงอื่นได้ไหมก็ต้องขึ้นอยู่แต่กับว่าเราเข้าไปคุย แล้วเขาอนุมัติหรือไม่อนุมัติมานะครับแต่ถ้าเป็นทรงแบบประมาณนี้นะครับทุกท่านแปลงได้เลยนะครับไม่ว่ารถสองชั้นหรือชั้นเดียวนะครับ แปลงเป็นทรง ยุโรปนะครับถ้าผมถามมาแปลงจากทรงอะไรก็ได้เป็นทรงยุโรปแปลงได้ทันทีครับ อ่า ผมเข้าไปชุมมาแล้วผมก็ถามชัดเจนแล้วนะครับแต่ทรงอื่น ว่ากันเป็นคันๆนะครับ ว่าเราเปลี่ยนแปลงโครงสร้างหลักไปแค่ไหนนะครับถ้าเราเปลี่ยนแปลงโครงสร้างหลักตัดเสาออกหมดอะไรออกหมดไม่ได้นะครับ โครงสร้างหลักก็คือประตูฉุกเฉินหรืออะไรต่างๆเนี่ยต้องเลื่อนไม่ได้นะครับ ลายเพิ่มเติมได้ลายออกต้องมีเส้นทดแทนนะครับอันนี้มันเป็นเรื่องของดีเทลเยอะอย่างเงี้ยผมก็อธิบายได้ไม่หมดแต่ถ้าเพื่อนๆเปลี่ยนจากเสาคู่มาเป็นทรงของรถ ยุโรปนะครับยังไงก็ได้ซาซา เอาน้ำฉีดหน่อยพอดีมีฝุ่นขึ้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆเปลี่ยนเอารถทรงไหนก็ได้นะครับมาแปลงเป็นทรงยุโรปแปลงได้ทันทีครับ อันนี้ผมถามมาละเอียดแล้วครับเพราะว่า ทรงยุโรปนะครับมันไม่ได้มีอะไรมากนะครับมันมีแต่เพิ่มความแข็งแรงเข้าไปอย่างเดียว ดังนั้นจะถามว่าเอ้ยรถยังแปลงได้หรือเปล่าแปลงได้ครับ แปลงได้ยังไงก็ต้องใช้ความชำนาญ ในการวิเคราะห์ครับว่า เราแปลงไปอย่างเงี้ยแล้วมันไปกระทบกระเทือนตรงไหนอะไรอย่างไรนะครับเพราะว่าใช้คำว่าวิจารณญาณ คำว่าวิจารณญาณเนี่ยมันตอบไม่ได้นะครับว่าแปลงแค่ไหนได้นะครับ ซึ่งทางขนส่งเขาเป็นคนตัดสินนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆแปลงมาเป็นทรงนี้ แปลงมาเป็นทรงสกายไลเนอร์ นีโอแพนต่างๆ ผมบอกเพื่อนๆเลยครับได้ครับ แปลงได้เลยครับ จากรถนูนๆมาเป็นเรียบๆแบบรถยุโรปแปลงได้ทันทีนะครับ สำหรับวันนี้ก็ พาเพื่อนๆมาให้ชมนะครับ เพิ่มทรงให้ผมด้วยครับได้ครับพี่ดาพี่ดาเข้ามาวันไหนมาเข้ามาคุยกันหน่อยครับเพราะว่า ผมจะเพิ่มตามที่พี่บอกเลยครับมาได้เลยสำหรับพี่ดาไม่มีปัญหาครับลูกค้าประจำนะครับอยากได้แบบไหนบอกผมได้เลย นะครับรถพี่ดากำลังทำอยู่ครับตอนนี้ พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเพื่อนๆว่างนะครับประมาณห้าโมงเย็นนะครับ ผมจะไลฟ์สด รถแห่นะครับถังอุ่นไอรักนะครับ ถ้าว่างนะครับพรุ่งนี้ห้าโมงเย็นก็มารับชมกันนะครับ ว่าผมบอกเลยครับไม่ธรรมดาถ้าผมทำแล้วไม่ธรรมดา แล้วก็มีอะไรเยอะแยะมากมายที่ออกไปให้เพื่อนๆดูคือเป็นแค่น้ำจิ้มเหมือนที่ผมบอกครับ อย่างอื่นยังไม่ออกมาแล้วทุกคนรับรองครับ ว่า อ่าผมมั่นใจว่าในประเทศไทยก็ไม่น่าจะแพ้ใครนะครับรถ อุ่นไอรักคันนี้นะครับแล้วก็ตามอีก สองสาม คันนะครับ เนี่ยผมจะให้เพื่อนๆดูคันแรกก่อนว่าพรุ่งนี้ห้าโมงเย็นที่ผมทำเป็นยังไง วันพุธนะครับเข้ามาเข้ามาได้ครับพี่ดาเดี๋ยวนัดกันครับพี่ตอนนี้ผม ปูพื้นทำภายในให้พี่อยู่ครับแต่เรื่องทรงเดี๋ยวพี่ดาเข้ามาคุยกับผมได้เลยครับ อ่าสำหรับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ อ่าเจอกันอีกครั้งนะครับพรุ่งนี้นะครับไลฟ์สดนะครับ อ่าไม่อู่โมเดิร์นบัสก็ชื่อผมนะครับสุริยะแก้วธนงนะครับ อ่าสองเฟสนะครับผมอ่าสลับกันไลฟ์นะครับ อ่าสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ารับชมอ่าขอบคุณมากครับผม อ่าสวัสดีครับเดี๋ยวผมพาเดินรอบๆรอบรถนะครับ แปลงก็สวยได้ครับเพราะว่าผมล้มเสาหน้านะครับ อ่าผมผมล้มเสาหน้าผมล้มเสาหลังนะครับเสาผุผมเปลี่ยนให้นะครับ อ่าประตูบานไหนผุผมสร้างใหม่ นะครับ อ่าเดี๋ยวรอบรถโอเคนะครับผมอ่าเดี๋ยวดูหลังนะครับท้ายแล้วก็เห็นไหมครับ แล้วก็ล้มเสาหลังนะครับทำเต็มที่ครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ